ากาศดีมากครับวันนี้ ทุ่งนาที่แกดำนะครับ พามาชมครับ อยู่ในเมือง อยู่แต่ในเมืองหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาเที่ยวทุ่งนา บรรยากาศ ทุ่งนาใดนี่นะครับ บรรยากาศชายทุ่งครับ เสียงนกเสียงกา มีทุ่งนา มีคลองนา มีหนองน้ำ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินครับ นกกา นก กำลังกลับฮังครับ ไปหาอยู่หากินกลับฮัง แกดำครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ทักทายยามแลงครับพี่น้อง ขอต้อนรับสู่แชท อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว โอ้ หายใจเข้าไปนี่สดชื่นมากเลยนะครับ วันนี้ทุ่งนายามแลงพามาชมครับ บรรยากาศทุ่งนา อีสานบ้านเฮา เสียงนกเสียงกาครับ ตัวพระอาทิตย์กำลังจะตก ทุ่งนาแกดำนะครับ เป็นนาคลองครับ โอ้ หายใจเอาออกซิเจนบริสุทธิ์เลยครับพี่น้อง ทุ่งนาเฮา ออกมาเล่นทุ่งครับมื้อนี้ พามาชมบรรยากาศครับ ครับ ก็จะมีทางมาจากถนนใหญ่นะครับ ลงไปที่ทุ่งนาได้สุดหมู่บ้านเลย นี่อยู่ที่แกดำนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มาเล่นทุ่งนา มายามลุง พ่อลุงครับ สวัสดีผู้เข้ามาชมนะครับ มาทักทายกันยามแลงครับพี่น้อง เบิ่งสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ ทุ่งนาเลยนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินครับพี่น้อง พามาเล่นทุ่งนา อันนี้เป็นคลองนะครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งหน้าร้อนครับ น้ำเลยบ่มีปานใด ก็เลย ไม่มีน้ำนะครับ ช่วงนี้แดดร่มลมตกแล้วเพิ่นว่า ก็สิเลี้ยงงัว สวัสดีครับคุณไทยิน อยู่ที่แกดำมหาสารคามครับ ขอบคุณที่มาทักทายตอนเย็น เย็นๆครับ พอดีออกมายามพอลุงครับ พู้นน่ะ พู้นล่ะครับเถียงนาเพิ่นครับ เถียงนาลุง เพิ่นก็สิไปเกะ เพิ่นก็สิไปเกต ไถนาอยู่พู้นครับ มีรถไถ2คันนะครับ ก็จะไปไถนาอยู่โน่น อยู่ใกล้ๆงานนานี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นวัวที่ยังไม่ได้ไล่เข้าคอกครับ ให้หาอยู่กินหญ้า ให้กินหญ้าอยู่ ให้กินหญ้าอยู่ทุ่งนา ให้กินหญ้าอยู่ทุ่งนาก่อนนะครับ กินหญ้าอิ่มๆ แล้วก็สิตักน้ำให้กินก่อนเข้าคอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตรงบริเวณหัวจ่ายน้ำหัวหนึ่งครับ จะเป็นหัวจ่ายน้ำหน้าปัง เวลาที่มีน้ำไหลมาเนาะครับเนาะ ของเราก็จะเขตนาเราก็จะถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนาของเพื่อนบ้านของลุงครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายยามแลงครับพี่น้อง บ่ได้เอางัวเข้าคอกครับ จักหน่อยเขาก็เสียวเข้าเนาะ อันนี้ก็จะบ้านสวนอีกหลังของไทพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับ ขอบคุณนะครับคุณไทนิน บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก มันเป็นทุ่งนาครับ แต่ว่าก็อยู่ติดกับ มันจะอยู่ข้างๆอำเภอแกดำนะครับนะ อำเภอแกดำตรงนี้ <laughs> ยังไม่มีรอเพิ่นมาอยู่ทักทายครับ คุณ สุทัศดาติ ขอบคุณที่มาทักทายยามแลงครับ ยังไม่มีใครอยู่ใครมานะครับ ตอนนี้ พอดีเพิ่นไปไถนาอยู่นู่นครับ ก็เลยรอเพิ่นมาอยู่ พอดีมาเยี่ยมมายาม มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้น่าจะเป็นต้นมะม่วงครับ ปีนี้มะม่วงดกมาก บรรยากาศ ทุ่งนายามเย็น บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง โอ้ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินทางแกดำครับ เสียงนกเสียงกาเขาหั่ง พามาชมบรรยากาศทุ่งท้องนากับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ยังไม่มีใครอยู่ครับ ตอนนี้ขอบคุณมากที่มาทักทาย ตรงนั้นก็จะเป็นอำเภอแกดำนะครับอำเภอแกดำมหาสารคาม น้องเพิ่นก็จะเข้ามาแล้วนะครับ มีป้าเข้ามารถไถนาก็ไถอยู่ด้านนู้นครับ พามาชมบรรยากาศพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าเพิ่นจะมาเร็วขนาดนี้นะครับน่าจะถ่ายเป็นวิดีโอลงดีกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าไลฟ์สด ก็ต้องได้ไปคุยธุระต่อ อู้ยบรรยากาศพี่น้อง ตอนเด็กๆถ้าเป็นตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมาหาขึ้นต้นมะม่วงนะครับเนาะ สอยไปกิน เอาสัก10 นาทีก็ยังดี บรรยากาศดีอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ มาเล่นทุ่งนางานนา พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน สวัสดีที่มาทักทายนะครับ บรรยากาศ ต้มไก่บ้านกินนำเหล้าขาวคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง <laughs> พอดีคุณป้ามาแล้วนะครับน่าจะ หยุดไลฟ์ไว้แค่นี้แหละครับ เอาอีกสักนาที เอาพาสีพายางไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะ พุ่นน่ะ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง ยามแลงนี่สงบเงียบมากครับสงบเงียบเสียง ช่วงนี้ฝนก็กำลังมาเสียงกบเสียงเขียด หาอยู่หากิน อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เคยมาเฮ็ด ขุดปูนะครับพาเด็กน้อยมาขุดปู หาปู อันนี้ก็จะเป็นต้น บักหว้าต้นบักหว้าน้อยต้นบักหว้าเล็ก เนี่ยเคยพาเด็กมาขุดปู ที่ทุ่งนานะครับ ได้เป็นคุเลยเอาไปอ่อมกิน งัว กำลังเพิ่นก็กลับมากำลังสิเอางัวเข้าคอกแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายครับพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามแลง นี่จักหน่อยเพิ่นก็สิไถฮุด ไถฮุดไถฮุด ลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวคุยธุระกับเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับ